นี่ให้56เต็มเต็ม ให้56ตรงๆอันนี้มันเป็นงวดวันที่16เมษาครับมันเป็นงวด16เมษาเห็นไหม หวยซองเขาจะเน้นมาให้เป็นตัวสีแดงแบบนี้นะ ใครกดแชร์วันนี้ได้รัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้19ใครกดแชร์วันนี้ได้รัฐบาลด้วยไปหาซื้อลอตเตอรี่บ้านปอมาแล้วนะครับ ปอได้เลขแล้วนะครับได้เลขแล้วสวัสดีครับทุกคน มา ใครกดแชร์วันนี้นะครับปอให้เลขรัฐบาลด้วยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ปอขอคนละ3แชร์นะวันนี้ ปอขอคนละ3แชร์ด้วยพี่น้อง ถ้าบอฮอด นะครับถ้าไม่ถึงกำหนดที่จะปอแชร์ปอขอไม่ปล่อยเลขนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใกล้วันหรอก งวดนี้ได้มา แล้วนะครับได้มาแล้ว ตัวเด่น นะครับตัวเด่นตัวหลัก นะครับตัวเน้นยังไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ก็คือได้แล้วก็คือไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนวันนี้ปอขอคนละ3แชร์ ใครอยากได้รัฐบาล แชร์3แชร์ให้ปอนะครับ แชร์3แชร์ให้ปอนะปอขอคนละ3แชร์นะใครที่ขึ้นผู้แชร์ นะครับ ใครที่ไม่ขึ้นผู้แชร์ปอจะรู้ใครที่ไม่ขึ้นผู้แชร์ปอจะรู้เหมือนกัน ได้ตัวหลักมาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยปอเพิ่งได้มา ปอได้มาเนี่ยตอนเย็นเดี๋ยวปอจะมาโชว์ลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวปอจะไปซื้อตอนเย็นนี่แหละปอได้มาแล้วปอก็เลยว่าจะไปซื้อตอนเย็นนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันหมด รับรองว่าเด็ก เลิศมาก ขอคนละ3แชร์นะครับใครที่อยากได้นะ ขอความซื่อสัตย์ให้ปอหน่อย นะครับเลขปอก็หามายากๆนะครับทุกคนกว่าจะได้สูตรนี้มา ก็ ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันคิดเลขหลักงวดที่แล้วก็เข้า6นะครับ6งวดนี้ปอได้มาแล้วไปหาซื้อไว้ เลยตอนเย็นนี้แหละนะครับปอ จะไปตลาดนะครับไปหาซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าลอตเตอรี่มาแล้ว เพราะว่าลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ งวดที่แล้วได้6มางวดนี้ล่ะครับพี่ปอเดี๋ยวปอแจ้งครับเดี๋ยวปอแจ้งเดี๋ยวปอให้ดูทุกคนกดแชร์คนละ3แชร์ให้ปอหน่อยนะ แล้วไปหาซื้อทางบ้านทุกคนน่ะไปหาซื้อหรือยัง เขาเรียกว่าอะไร ลอตเตอรี่มาหรือยังครับเดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวปอจะบอก ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ ทุกคนงวดที่แล้วอ่ะ สูตรที่เราได้มา มันมีเลข87ด้วยนะครับ เดี๋ยวปอให้ดูเดี๋ยวปอให้ดูเดี๋ยวจะว่าโม้เดี๋ยวปอให้ดูกดแชร์คนละ3แชร์นะใครอยากได้รัฐบาลกดแชร์คนละ3แชร์นะครับใครไม่อยากได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน สูตรนี้ เดี๋ยวปอให้ดู สูตรนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าปอโม งวดที่แล้วนี่เห็นไหม วันอาทิตย์ ที่11 เมษายนปอทำรัฐบาลไว้ นี่ปอทำรัฐบาลไว้มีเลข78นะครับมีเลข78งวดที่แล้วนะปอทำได้ อันนี้ร่วมกันทำแล้วก็ทำมาเป็นหวยซองให้ทุกคนได้ซื้อ นี่เห็นไหมอันนี้นะอันนี้ไม่โกหกนะทุกคนนี่ดูจากวันที่ที่ปอลงได้เลยนะครับ อันเนี้ยวันที่11 เมษายนนะครับ นี่อันนี้12 เมษายนอันนี้ปอลบออกแล้ว นะครับ ตามน้องปอทุกงวดเลยงวดนี้ขอคนละ3แชร์นะ เปลี่ยน87เป็น81เลขตัวเดียวกันนะครับเลขตัวเดียวกันกับในไลน์ นะครับเปลี่ยน87เป็น81 <laughs> โง่แห้งพี่น้องเอ้ยปอขอคนละ3แชร์นะงวดนี้ทำได้ตัวนี้แหละทุกคน ไปหาซื้อไว้หน่อยเด้อใครอยากซื้อลอตเตอรี่ซื้อใครอยากซื้อไล่ตุ้ยลินดุลก็ซื้อนะ ไปหาซื้อไว้ให้ด้วย <laughs> เดี๋ยว บอกแล้ว ต้อนรับสงกรานต์ใช่ไหม ชอบไหม ได้ตัวเนี้ยตัวเดียว แล้วก็ทำได้ ตัวเนี้ยมันออกมาแบบเนี้ยปอไม่รู้ว่าไปหาซื้อไว้ได้เลยนะ อันนี้คือสูตร อันนี้คือสูตรที่ปอทำได้65กับ78นะครับ ร่วมกันทำ ไปซื้อไว้ด้วยนะ <laughs> ซื้อไว้ด้วยนะครับซื้อไว้ด้วยนะ ตรงกับทะเบียนรถพอดีไปหาซื้อไว้ด้วย ลอตเตอรี่แหละไปหาซื้อไว้นะครับงวดที่แล้วก็ทำได้65 51หรือว่าอะไรวะ แล้วก็ทำออกมาเป็นหวยซองนะครับ มาแล้ว มาแล้วจ้ามาแล้วกดแชร์ให้ปอด้วย ปอซื้อตัวนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะหนักหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าจะหนักไม่รู้ว่าจะหนักตัวนี้ไหมเดี๋ยว รอดูหวยซอง ใครด่าบล็อกเลยค่ะ แอดเข้ากลุ่มครับเข้ากลุ่ม แอดแล้วค่ะรอเข้ากลุ่มหรือยังไงครับแจ้งแอดมินได้เลยนะ ตอนแรกปอก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ อันนี้นะ ทุกคนชอบไหม ปอคิดว่าน่าจะตัวนี้แหละปอคิดว่าน่าจะ ความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้ ใครที่อยากเข้ากลุ่มแอดไลน์เลยตอนนี้นะ ชอบไหมเนี่ยปอว่าปอจะไปซื้อมาปอบอกคุณทุกคนตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ ปอว่าปอจะไปซื้อมาก็คือไปซื้อมาจริงๆนะครับไม่ได้แอปแบบตอแหลเนาะ ไม่แอปแบบโป๊ะไม่ได้โป๊ะนะครับไม่ได้โป๊ะเนาะ เราไม่เน้นโป๊ะนะครับเราเน้นแบบนู่นนี่ เราเน้นแบบ ชอบไหมถ้าชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านเลย นี่แหละปอซื้อตามนี้แหละ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะไปดูซองไปดูอะไรแอดไลน์เลยนะ อะไรนะจะซื้ออยู่ค่ะชอบได้เลยซื้อจัดเลยครับใครชอบจัดเลยไม่ว่ากัน ชอบครอบค่ะเลขสวยใช่ไหม ของปอก็